เอานะครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะครับใน kdsnc Channel นะครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Inazuma Eleven Go Strikers สองพันสิบสาม นะครับ วันนี้จะเป็นตอนเอ่อ Dark Emperor ปะทะ raimon นะครับ จะเป็นยังไงเชิญรับชมกันได้เลยนะครับ
試合開始だ。
ก่อนอื่นก็เช่นเคยนะครับ ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับ ที่ติดตาม Channel ของผมนะครับ ต้องขอขอบคุณจริงๆนะครับ เรามาเริ่มกันเลย เอาละแม็กได้บอล บอลส่งที่ฮอนด้าครับ เอ้ย โอ้โห โดนคิดโบทีจุ้ย โดนคิโดตัดบอลไม่ได้ เอ้ย โกนจิอะไรวะ เฮ้ย อะไรอะ สไลด์ไปดิ ฟู นี่ไง คางเงโนะใช่ไหมเนี่ย ไม่รู้แหละ เรียกไอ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 ไม่มีตาแล้วกันนะครับ โอ้โห คิโดตัดบอลมาได้ นี่ ฟูตัดบอลไว้ครับ แชโดได้บอลแล้วครับ แชโดเอาไงครับ ยิงไหม แชโดครับ กระโดดยิงมาแล้วครับ สลาตันดำคูณสอง ไปแล้วครับ โอ้โห เจอเอนโดดักเอาไว้ได้ครับ เมกาตันเฮดครับ โอ้โห ทาจิบุไคใช้หาดไร้ขอบเขตนะครับ อย่างนี้ รับได้ไหม โอ้โห รับเอาไว้ รับเอาไว้ได้นะครับ ลูกนี้ สลาตันดำไม่ผ่านมือทาจิบุไคนะครับ เอาละบอลมาที่แม็ก โอ้โห โดนโทโกะตัดบอลไว้ได้ครับ เดอะทาวเวอร์นะครับ แม็กกระเด็นเลยครับ เจออย่างนี้ก็ร้องเหมือนกันนะเนี่ย เอาละ นี่แหละไอปิตา หมุนหมุนเวียนนะครับ ลูกนี้ ตาตัดบอลจากฟูบุกิเอาไว้ได้นะครับ อ่า บอลมาอยู่ที่โชลินครับ โชลินใช้ท่าหน่อยครับ หมุนบอลแล้วครับ เป็นฮอริเคนเลยครับ อย่างนี้ เอาละส่งบอลให้ซาเมลกะหม่งเข้าไปไม่เข้านะครับ คาเซมารุตามบอลเองเลยครับ กัปตันคาเซมารุครับ กระถาแยกร่าง นี่ไง เสียบส่งแล้วก็จับบอลเรียบร้อยนะครับ แย่งบอลเอาไว้ได้นะครับ โอ้โห เจอคางเงยาม่า อื้อหือกำแพงมหาการครับ แย่แล้วครับ ลูกแรกสงสัยจะเป็นประตูของฟูบุคิชิโร่ เอาแม็กแม็กเอาแม็กแย่งบอลเอาไว้ได้นะครับ ควิกดาร์ตนะครับ นี่ฟูบุคิถึงกับล้มครับ เอาละฮอนดาได้บอลแล้วครับ เอาไงครับฮอนดา จะยิงไหม อ่าแล้วครับ แม็กก็มาพอดีแล้วครับ เอาครับกระโดดหมุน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  Revolution V นะครับ ลูกนี้ไปแล้วครับ ทาจิบุไคจะรับได้หรือไม่ มาดูกันเลย โอ้โห หัดไร้ขอบเขต โอ้โหรับลูกนี้เอาไว้ได้นะครับง่ายดายเหลือเกิน บอลอยู่ที่โกนจิอ่าฮันดะตัดบอลไว้ได้นะครับ โอ้ยโอ้โหคาเอยาม่าตัดบอลได้ บอลที่โดมอนโอ้โหบอลอยู่ที่โกนจิครับ สไลด์พอดีครับ เอาละครับไอ้ฟูทำไงครับอย่างนี้ชาร์จรอเลยครับมีท่าอะไร แม็กมาแล้วครับคาเซมารุเอ้ยไม่ใช่โอ้โหเจอฟูบุคิตัดบอลไว้ได้ครับ ไอซ์บาวนะครับ แข็งเลย โอ้โห นี่ไงเจอนี่หน่อยฟูบุคิหมุนหมุนเวียน นั่นแหละครับเรียบร้อยอย่างนี้ บอลมาอยู่ที่คุริมัสึนะครับคุริมัสึชาร์จรอแล้วครับ โอ้ยโทโกะมาพอดีครับ อ่าคาเซมารุมาแล้วเรายิงจากตำแหน่งนี้เลย triple Boost ไปแล้วครับสามประสานนะครับไปแล้วครับลูกนี้ เข้าไหมครับ หันไหลขอบเขตของจิบุไคจะรับไว้ได้หรือไม่ บูเกนเดอร์แฮนหรืออะไรสักอย่างนะครับ รับไว้ไม่ได้นะครับลูกสามประสานเข้าไปแล้วครับประตูแรกของ dark emperor ยอดเยี่ยมมาก ต่อไป raimon จะโต้กลับได้ไหม เริ่มเขี่ยบอลแล้วครับซาเมลกาสไลด์ไม่โดนครับ สไลด์ไปดิสไลด์ไปแล้วครับ โอ้โหโดนเปิดโหมดนะครับอย่างนี้ บอลมาอยู่ที่ชาโดว์โอ้โหโดนโกจิแย่งไม่ได้โอ้ยสไลด์ไปสไลด์ก็เด็นกันหมดเลยครับ โอ้โห อะไรเนี่ย วายุเพลิงประการครับ อือหือ บาคุเนสึสตอมนะครับต้องเจอนี่ อึ๊บส่งกระแสจิตครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วโดดถีบบอลอย่างรุนแรง เออโอ้โหรับไว้ไม่ได้นะครับลูกนี้โดนโต้กลับครับ โดนตีเสมอครับอย่างง่ายดายนะครับ อะไรของมันวะเนี่ย เอาละครับ อ่าฮันดะได้บอลแล้วครับอย่างนี้ ชาร์จรอแล้วครับรอแม็กมานะครับ เอาละครับแม็กมาแล้วครับเรายิงเลยดิครับเรารออะไรเรา หมุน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  Revolution V ครับ ไปแล้วครับ Revolution V ครับต่อด้วย ตาเมโอกะครับ Dragon Crash ไปแล้วลูกนี้ นี่ เข้าไหมครับลูกนี้ หันไหลขอบเขตของทาจิบุไค มูเกนเดอะแฮนนะครับ เอาไว้ไม่อยู่นะครับลูกนี้ทาจิบุไคกระเด็นไปพร้อมกับบอลเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับสองประตูต่อหนึ่งนะครับเวลาใกล้แล้วเวลาใกล้จะหมดแล้วนะครับ ครึ่งแรกเหลืออีกเก้านาทีนะครับ จะเป็นยังไงครับ ส่งให้แม็ก ส่งให้ ไอปิตา ส่งให้สเมลกะ ชาโด ชาโดเอาไงครับ ชาโดต้องส่งกลับครับ ส่งให้ฮอนดะ คาเซมารุได้บอล แม็กครับ โชลินจิ นี่นะ แต่ถ้าหลอกหน่อยครับ หมุนบอลลงพื้นครับ เป็นฮอริเคนนะครับ ส่งบอลกลับไป ฮอนดาได้บอล ส่งให้ชาโดครับ ชาโดได้บอลแล้วครับ ต้องยิงแล้วครับตอนนี้ สลาตันดำ ดาร์กทอร์นาโดครับ โอ้โห หาดไร้ขอบเขตอีกแล้วนะครับ รับไว้ได้ไหม โอ้โห รับไว้อย่างง่ายดาย นี่ไง อะไรล่ะ คาเซมารุครับ กัปตันของ dark emperor ได้บอลเรียบร้อยแล้วนะครับ รอใคร โอ้ย โดนฟูคีแย่งบอลเอาไว้อย่างง่ายดาย นี่นะเจอแม็กครับ แม็กแย่งบอลจากโทโกะครับ ควิกดาร์เรียบร้อยนะครับ แย่งมาได้อย่างง่ายดายนะครับ รอบนี้ คาเซมารุเปิดโหมดครับ ยืนนิ่งๆนะครับ ตอนนี้ อ่าละยืนนิ่งๆครับ รอสเมลกะมาเรียบร้อยแล้วครับ เตะบอลขึ้นไป Dark Phoenix นะครับ วี หก ทมินนะครับ ไปแล้วครับ ลูกยิงรุนแรงของ dark emperor เจอหัดไร้ขอบเขตอีกแล้ว รับไว้ไม่อยู่แล้วครับ ทาจิบุไคก็กระเด็นเข้าประตูไปเหมือนเดิมนะครับ สะใจจริงๆ สุดยอด เอาละ เริ่มเขี่ยบอลกันอีกแล้วนะครับ ครึ่งแรกจะหมดหรือไม่ โอ้โห ยิงอาคีสลาตันเลยครับ โกนจิยิงจากจุดนี้ครับ โอ้โห ลูกนี้ต้องใช้นี่เลยครับ ชูทฮอกเก็ตนะครับ ปึ๊บ โอ้โห เอาไว้ไม่อยู่ครับ เพราะทุเรศเลยครับ ไอหัวแหลมไม่หัวแม่น <laughs> รับชูทฮอกเก็ตไว้ไม่ได้ บ้า อ้อย dark emperor นะครับ จะส่ง raimon ลงสู่ความมืด อ้อ หมดครึ่งแรกนั้นนะครับ dark emperor นำไปแล้วครับ สามประตูต่อสองนะครับ เอาละ เริ่มต่อเลยครับ ไม่ต้องเปลี่ยนตัวนะครับ ไม่มีตัวให้เปลี่ยนด้วยล่ะ ซาเมโอกะสไลด์สไลด์บอลจากโกนจิครับได้บอลแล้วครับ ส่งบอลไปให้ฮันดะตามเคยนะครับฮันดะได้บอลแล้วครับเลี้ยงครับเลี้ยงโอ้โหเจออิจิโนเซะตัดบอลเอาไว้ครับ Flame Dance นะครับ ระบำเพลิงนะครับโอ้โห แย่งบอลไปได้นะครับฮอนดะถึงกับเงิบ อะไรคาเซมารุโอ้ยโดน เอาละนี่ไงปิดตาครับหมุนหมุนเวียนนะครับลูกนี้ ตัดบอลเอาไว้ได้นะครับจากฟูบุคิชิโร่นะครับ โอ้ยฮันดะก็หมดแล้วครับ มาส่งให้ฟูแล้วครับ ชาร์จแล้วครับชาร์จยิงตั้งแต่ตรงนี้เลยครับผม คาเซมารุคุริมัสึมาแล้วครับลูกนี้ Triple Boost ไปแล้วครับสามประสานครับลูกนี้มันคล้ายๆกับคู่ประสานของคิโดนะครับ แต่นี้ยิงสามคนเลยใช้เป็น triple นะครับของคิโดใช้เป็น เอ่อ twin นะครับ เรียบร้อยนะครับ triple boost เข้าประตูไปแล้วครับ สี่ประตูต่อสองนะครับเป็นลูกยิงของสามคนนะครับคาเซมารุโคริมิสึแล้วก็ไอฟูนะครับ คาเซมารุสไลด์ ฮันดะ เอาแม็กอีกรอบดิแม็ก โอ้โหทำไงดีครับ โอ้โหมันยิงอะไรเนี่ย เออ นี่ไง โอ้โหมาแล้วครับ นี่ครับอะไรเนี่ยอาคีสลาตันคู่ประสานนะครับ Fire Tornado Twin Boost นะครับ ไปแล้วครับไปหัวแหลมนะครับ ส่งกระแสจิตและโดดถีบบอลฟีบรับไว้ไม่ได้ตามเคยนะครับ dark emperor เจ๋งทั้งทีมครับยกเว้นประตูนะครับประตูไม่ได้เรื่องเลยครับบอกตรงๆเลยนะ เอาละ คาเซมารุครับกัปตันครับ ฮันดะส่งบอลไปให้ชาโดนะครับ ชาโดไม่เอาไม่ยิงครับส่งให้สเมลกะโอ้ยโดนตัดบอลไม่ได้ อ่าชาโดวิ่งขึ้นไปเองเลยครับอย่างนี้โอ้โห โดมอนกระโดดยิงยาวครับสลาตันผันแปรนะครับ โอ้โหลูกนี้โคตรดูถูกเลยครับนี่ต้องเจอนี่เหมือนเดิมชูทฮอกเก็ตนะครับ ฮอกเก็ต รับบอลเอาไว้ได้นะครับ ฮันดะครับ ฮันดะชาร์จนะครับวิ่งไปหาแม็ก มาแล้วครับ กระโดดจับมือแล้วก็หมุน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  Revolution V ไปแล้วครับลูกนี้ครับไม่ใช้สเมโอกาครับ หันมาสยบฟ้าของทาจิมุไคนะครับ มาจินเดอะแฮนด์ของทาจิมุไครับลูกนี้เอาไว้ได้นะครับ อือหือ อะไร อิจิโนเซะจะทำอะไรอ่ะ โอ้โห อิจิโนเซะยิงแล้วครับ โอ้โห ลูกเตะไดอาชานะครับ นี่เจอเพื่อนเก่านะครับ อือหือ เจอคัดไปหน่อย รับไว้ได้ไหม โอ้โห ไม่ได้นะครับ ลูกนี้ต้องใช้นี่ครับ ท่าที่สองเลยครับ มาจรวดเหินฟ้านะครับ อือหือ ชกออกไป อือหือ ชกออกไว้ได้นะครับ ลูกนี้ เกือบไปเหมือนกัน บอลมาอยู่ที่ชาโดนะครับ ชาโดไม่ทำอะไรทั้งนั้นครับ ส่งให้คาเซมารุครับ คาเซมารุครับ รอครับ แม็กมาแล้ว อืม แต่โอกาสมาพอดีครับ เตะบอลขึ้นไปครับ วิหกทมินนะครับ ไปแล้วครับ วิหกทมิน หรือว่าดาร์คฟินิกซ์ลูกยิงอันรุนแรงนะครับ เอาไงครับ ทาจิมุไคใช้เหมือนเดิมครับ หัดไร้ขอบเขตนะครับ รับไว้ได้หรือไม่ รับลูกนี้เอาไว้ได้นะครับ สุดยอดจริงๆครับ ทาจิมุไคผู้รักษาประตูของ raimon ในตอนนั้นนะครับ มาแล้วครับ ไอ้ฟูขอฉายเดี่ยวครับ นี่นะ นี่นะ เอิด เอิด โอ้โห ลูกยิงอะไรครับ ไม่รู้จักครับลูกนี้ ทาจิมุไคงัดหัดมาสยบฟ้าออกมานะครับ มาจินเดอร์แฮนด์ โอ้โห รับไว้ไม่ได้นะครับ ลูกนี้เหมือนจะรุนแรงมากเหมือนกันนะครับ อือหือ ไอ้ฟูเราก็ใช้ย่อยนะครับเนี่ย ตอนนี้นะครับ ห้าประตูต่อสามแล้ว อือหือ อือหือ มาอีกแล้วครับ โกจิชูยะครับ ยังไงเนี่ย โอ้โห อีกแล้วครับ อาคีสลาตันคู่ประสานมาอีกรอบนึง โอ้โห ไฟเยอร์ทอร์นาโด ทวินบูท โอ้โห ลูกยิงแบบนี้จะรับได้ไหมครับเนี่ย เหมือนเดิมครับ ส่งกระแสจิต ฟิง ฟิง กระโดดถีบบอลอย่างรุนแรง โอ้โห เอาไว้ไม่อยู่อีกแล้วครับ ทุเรศมากนะครับ ขนาดกดชาร์จแล้วนะครับ ยังเหมือนเดิมนะครับ โดนแล้วครับ dark emperor โดนไปสี่ประตูนะครับ เรานำอยู่แต้มหนึ่งนะครับ ตอนนี้ เป็นวินาทีที่เสียวไส้มากครับ กับเวลาที่ใกล้จะหมดอย่างนี้ ฮันดะได้บอลแล้ว ไปหาแม็ก โอ้โห โดนตัดบอลเอาไม่ได้ อ้าว แม็กส่งให้ ไอ้แม็กชาร์จเองเลยครับ แม็กชาร์จบอลไปแล้ว รอฮันดะวิ่งเข้ามานะครับ โอ้โห แม็กโดนตัดบอลอีกแล้ว นี่อ่ะ แม็กแย่งบอลกลับคืนมาดิ ควิกดัชนะครับ แย่งบอลออกมาแล้วนะครับ ส่งบอลให้ฮันดะนะครับ ฮันดะก็ชาร์จตามเคยนะครับ ชาร์จรอแล้วครับ รอแม็กวิ่งมาไม่ยอมวิ่งมาสักทีครับ รออะไรเรา ไอ้แม็ก เฮ้ย ไอ้แม็ก เฮ้ย แม็ก เฮ้ย พลังหมดแล้วเหรอ โอ้โห อย่างนี้ต้องยิงเองนะครับ อะไร Hurricane Kick เหรอครับ ผมได้ยินอย่างนั้นนะ โอ้โหหาเทวะในตำนานนะครับ ลูกนี้ โอ้โห รับลูกนี้ของฮอนดาเอาไว้ได้อย่างง่ายดายเลยครับ อีคือทรง อีคือเซอะไร คาเซมารุอยู่ไหน แย่แล้วครับ ยิงอะไรอ่ะ ยิง Hurricane Boot เฮ้ย อะไรวะ ลูกเตะไดอาชา เฮ้ย รู้ใช่ดิ ลูกเตะอาชาสวรรค์นะครับ ยิงจากตำแหน่งนี้นะครับ ไม่น่าจะรอดนะครับ เข้าแน่นอนดูจากสภาพนะครับ โอ้ย รับไว้ได้นะครับ โคตรปาฏิหาริย์เลยครับ อย่างนี้ เอาครับ กับเวลาที่ใกล้จะหมดอย่างนี้ แล้วทำยังไงดี ซาเมโอกะครับ เป็นคนปิดฉากครับ นี่นะครับ ซาเมโอกะยิงจากตำแหน่งนี้ครับ ไวเบิร์น แคลช ไปแล้วครับ ไวเบิร์นแคท โอ้โห เจอเอนโดดักเอาไว้นะครับ เมกาเฮดนะครับ โอ้โห เอาไว้ไม่อยู่นะครับ ลูกที่รุนแรงของซาเมโอกะ โอ้โห หัดมาสยบฟ้านะครับ จะรับได้ไหม รับไว้ได้นะครับ ถือว่ายอดเยี่ยมมาก นี่ไง เตะไปไหนแล้วคาเซมารุ ส่งบอลกลับมาคาเซมารุครับ หมดเวลานะครับ dark emperor ชนะไปนะครับ ชนะ raimon ไป ห้า ประตูต่อ สี่ นะครับ raimon ก็ตีเสมอมาได้อย่างต่อเนื่องนะครับ ถือว่าสุดยอดมากนะครับ สำหรับการแข่งขันวันนี้นะครับ เอาล่ะ ถ้าอยากให้ผมเล่นทีมอะไร เจอกับทีมอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ